สวัสดีครับวันนี้เจอกับเรานะครับ Sleeping in car นะครับกับผมโจ้5โมง นะครับ อันนี้นะครับ EP 1นี่เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ การนอนในรถนะครับ การนอนในรถเนี่ย มันมีหลายแบบนะครับหลายวิธีแต่ของผมนี่ ผมมีอุปกรณ์นะครับที่สั่งทำพิเศษนะครับ เป็นกล่อง ใส่รถนะฮะรถเก๋งนะครับ5ประตู แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมใช้รถอะไรนะครับที่ทำการนอนนะฮะ มาดูเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นรถที่เราใช้การ ถ่ายนะครับแล้วก็ ให้รู้ว่าเป็น รถทำช่อง Sleeping in car นะครับ นี่นะครับเป็นนิสสันโน้ตนะฮะรุ่น VL นะครับ รถ5ประตูนะครับ นะครับ แล้วนี่นะครับก็คืออุปกรณ์ของเรานะครับ เป็นกล่องนะฮะ3กล่องนะครับ นี่นะครับกล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า3กล่องนี้ มีหน้าที่ของมันยังไงนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไป ทำให้ดูเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จะทำกันยังไงนะครับ นอนในรถนะครับ Sleeping in car กับโจ้5โมงนะฮะ ดูกันเลยครับยาวๆเลยครับ เปิดท้ายมานะครับ นะฮะเราก็ทำการเอาอุปกรณ์ข้างในออกนะครับ อันนี้คือตัว ถาดรองข้างในนะฮะออกมาก่อน พอออกปุ๊บเนี่ยข้างในจะโล่งอย่างนี้นะฮะ ก็คือ จะโล่งมาเลยนะฮะ เราก็ทำการนะครับ พับเบาะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าพับเบาะยังไงนะครับเดี๋ยวมาดู เรามาดูกันต่อเลยนะครับมาเลยครับตามมา อันดับแรกนะครับ เบาะดึงแล้วก็ ปล่อยลงไปเลยสองข้าง นะฮะ พอไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ย เหลือช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เตี้ยกว่าเบาะ ร้อนร้อนมากเดี๋ยวเราก็เอากล่องนะฮะมาวางนะครับ เนี่ยครับ กล่องใบที่1ของเรา วางไปเลย วางไปในช่องเลยนะครับ กล่องใบที่2นะครับเอามาวาง นะฮะ พอเราวางกล่อง2ใบนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราทำการเลื่อนเบาะนะข้างหน้านะฮะเลื่อนถัดไปนะครับให้สุดนะครับทั้งคนขับทั้งคน นั่งข้างนะครับ ดูไป ดูต่อครับ นะครับ พอเราพับเบาะข้างหน้าไปสุดใช่ไหมครับ นี่เหลือช่องว่างตรงกลางนะครับ ถ้าเรานอนแค่นี้นอนไม่ได้นะครับเราต้องทำการเอาอุปกรณ์เสริมของเราอีกอันนึงเนี่ย ซึ่งเป็นกล่องตัวใหญ่นะครับเป็นโต๊ะก็ได้นะครับ มาวางข้างบนนะฮะคอยดูนะครับ เราก็เอาขาวางก่อนนะครับ แล้วทำการ กางโต๊ะตัวนี้นะครับ นี่นะ โต๊ะตัวนี้นะฮะโต๊ะตัวใหญ่ กางแล้วหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลย ดูต่อนะครับ นะครับพอเรากางเสร็จใช่ไหมครับ ไม่เป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับ เอาผ้าปูนะครับกับหมอนนะฮะ ออกจากกล่องนะครับ นี่ครับมันจะมีตัวล็อกนะฮะ ครับง่ายๆครับ เราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือเป็นหมอนเป็นกระเป๋าได้เลยนะฮะที่เราใส่ของได้นะครับ เอาออกมาหมอน ใส่เข้าที่เดิม อันที่สองนะครับก็ เป็นผ้านะครับ นี่จะเห็นว่า ใส่ของได้เยอะมากนะครับ ทำการปูที่นอนกันเลยนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ทำการปูเรียบร้อยหมดแล้ว น้ำหนักตัวผมนะครับ 108.5 กิโลนะครับ ก็ จะขึ้นไปนอนให้ดูว่าแข็งแรงหรือเปล่า ว่าสามารถนอนได้จริงไหมนะฮะ ดูกันนะครับ นี่นะครับ สามารถนอนได้นะครับ ดู นอนสบายนะครับ สองคนได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ นะครับ สองคนสบายนะครับ เอาละครับ แล้วนี่นะครับคือ Sleeping in car นะครับ by โจ้5โมงนะครับ ก็เราได้เห็นนะครับ ถึงวิธีการ ใส่ยังไง ปูยังไงนะครับ แค่นี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับนอนรถนะครับ นอนในรถเราจะเน้นเกี่ยวกับ นอนมาสบายฮะ แล้วก็อุปกรณ์ของเราก็จะครบนะครับ ต่อไปจะเป็น EP ข้างหน้าใช่ไหมพวกมีอุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ การไปนอนจริงนะฮะ ตอนนี้ติดโควิดนะครับ ก็เลยไปข้างนอกไม่ได้ ก็อยู่แถวสวนสาธารณะที่บ้านนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ข้างล่าง กดติดตามนะครับ แล้วก็มีกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ นะฮะแล้วเรามาเจอกันต่อนะครับ คุณจะไม่พลาดเจอกับผมนะครับ ในช่อง Sleeping in car กับบายโจ้5โมง สวัสดีครับ